อาการเป็นไงครับลูกค้า
ลื่นฮะ
ตอนมาก่อนที่จะลื่นเป็นไงครับสะดุดอยู่
โอ้โห สะดุดแบบ สะดุดไม่ไหวฮะ
<laughs>
ก็ จบนะจบ
สะดุดตอนรอบที่เท่าไหร่บ้าง
สะดุดตอนรอบประมาณ ก่อนขึ้น2,000นะประมาณ1,500 2,000
อ๋ออาการคือจะอืดๆใช่ไหมสะดุด
เหยียบไม่ขึ้นเหยียบไม่ไปฮะเหยียบมันบืดอืดอืดหน่อย
เหยียบ อืดๆหน่อยนะ ครับ ฮอนด้าซิตี้ นะครับ พาแจ้งเครื่องสะดุด ฟังเสียงก็ นิ่มดีนะ เราฟังเสียงท่อกันนะครับ แต่ร้อนมาก บึ๊บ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 ออกมาอย่างนี้นะ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาล้างหัวฉีด Honda City นะครับอันนี้มาจากไหนนะลูกค้า ของหลวง24นี่เองนะครับมาจากคลองหลวง24อาการก็ลูกค้าบอกว่า เครื่องสะดุดตอนรอบเดินเบานะ เดี๋ยวเราจะเริ่มล้างกันแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะล้างกันอยู่2น้ำนะครับน้ำละ300ครั้งนะครับ นี่น้ำที่1เดี๋ยวเราจะล้างให้ครบ300ครั้งนะครับแล้วเราเปลี่ยนน้ำเดี๋ยวมาดูตอนล้างน้ำที่2นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นการล้างน้ำที่2นะครับ ตอนนี้น้ำที่1ก็ ดำเลยนะครับดำมากเลย เดี๋ยวน้ำที่2เราจะล้างกันอีก2รอบนะครับรอบละ150ครั้ง รวมเป็น300ครั้งนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของหัวฉีดนะครับ ตอนนี้ จากการดูด้วยสายตาหัวฉีดไม่มีรั่วนะครับ การล้างน้ำที่2ก็ยังไม่มีรั่วหัวฉีดยังปิดเปิดได้ดีอยู่ ครับสวัสดีครับตอนนี้เราล้างหัวฉีดเรียบร้อยแก้ไขอาการ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็ครั่วนะครับ โอเคไม่มีรั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรถกันนะครับว่า โอเคหรือเปล่านะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมา test คอยกันนะครับเมื่อกี้เราล้างหัวฉีดแล้วปรากฏว่ามีอาการสะดุดอยู่เดี๋ยวเราจะมา test คอยว่า มีประสิทธิภาพประมาณไหนนะครับโอเคจะเริ่มแล้วนะครับ ครับตัวที่1นะครับ ก็ไฟสูงโอเคนะครับเสียงดังดีใช้ได้ อะไร ไม่เอาแล้ว ครับต่อไปเทสรั่วนะครับ ไม่ต้องเทสเลยตัวนี้รั่วแน่นอน
รั่วแน่
ครับ อย่างแรงเลยโอเคจะลองใหม่ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ใช่นะ ใช่ดู คราวนี้มันไปรั่วที่โคนเนี่ยมันแรงมากเห็นไหม เนี่ยที่มันช็อตเพราะมันแรงขนาดนี้ <laughs> ตัวแรกก็เล่นชักสวัสดีครับวันนี้เรามา test นะครับ Honda City นะครับวันนี้มาจาก คลองหลวง 24 นะครับมีปัญหาว่าลูกค้า ไปเปลี่ยนหัวเทียนผิดมานะครับไปใส่ของ Toyota มาครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นหัวเทียนของ Honda แล้วเดี๋ยวสอบถามลูกค้า อาการเป็นไงครับลูกค้า
ลื่นฮะ
ตอนมาก่อนที่จะลื่นเป็นไงครับสะดุดอยู่
โอ้โห สะดุดแบบ สะดุดไม่ไหวอ่ะ
<laughs>
ก็ จบนะจบ
สะดุดตอนรอบที่เท่าไหร่บ้าง
สะดุดตอนรอบประมาณ ก่อนขึ้น 2,000 นะประมาณ 1,500 2,000
อ๋ออาการคือจะอืดๆใช่ไหมสะดุด
เหยียบไม่ขึ้นเหยียบไม่ไปฮะเหยียบมันบืดอืดอืดหน่อย
เหยียบ อืดๆหน่อยนะ
ตอนนี้หาย
หายแล้วหลังจากเราแก้ไขแล้วตอนนี้ไปลองแล้วรอบช้ารอบเร็วเป็นไงครับลูกค้า
โอเคฮะ
โอเคแล้วนะ
ไปตามเท้าเลย
ไปตามเท้าเดี๋ยวเราจะส่งมอบรถให้ลูกค้าไปทดลองใช้ดูโอเคขอบคุณมากครับ ครับเดินทางกลับแล้วนะครับ Honda City จาก คลองหลวง 24 นะครับคันนี้จากปทุมธานีการเครื่องสะดุด ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยเดินทางปลอดภัยครับลูกค้า